ครับอันนี้คือ ลวดที่ถอดออกจากมอเตอร์เป็นชุดกำลังนะครับชุด run ได้เท่านี้ครับ4ขีด ครึ่ง เราอาจจะซื้อ5ขีด ครึ่งโล และอันนี้ชุด สตาร์ท เดี๋ยวเราก็จะชั่ง ก็ประมาณ2ขีด ครึ่ง เดี๋ยวเราก็ซื้อ3ขีด5ขีดกับ3ขีดก็8ขีด ทีนี้มาวัดขนาดเบอร์ลวดว่าใช้ลวด เบอร์อะไร นี่ครับตะกร้าเบอร์ลวดผม นะ23ไม่เห็นอีก23ขึ้นไปก็เป็น22ครึ่ง22 21อันนี้นิดวัดได้56ครับ56เบอร์23วัดได้60ก็ใช้ว่าเบอร์24ครับ24ได้55สตาร์ทเบอร์24เดี๋ยวดูกำลัง วัดได้80 80 81 81 90เบอร์20 20เกินไป นี่ครับ79 79 80กำลังใช้เบอร์21ครับ สรุปใช้เบอร์21กับเบอร์24จบข่าว นี่ครับตั้งมิเตอร์ไว้ที่ตัว C capacitor เช็ค capacitor นี่20ไมโครครับ20ไมโคร จะมาดูซิว่ามันเสื่อมหรือไม่ ถ้าเสื่อมไม่ได้20ก็ต้องเปลี่ยน 23N ยังนี่ตัวอยู่ไมโครแล้วครับขึ้นตัวไมโครแล้ว 17.15 แสดงว่าค่าเสื่อมนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ให้กับลูกค้า เพราะถ้าไม่เปลี่ยน เราพันลวดใหม่แล้ว ตัวนี้มาเสียทีหลัง ก็จะซวยครับก็จะซ่อมให้เขาไม่ไหวแล้วครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเลย